และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นการศึกษานะคะที่เกิดขึ้นในเขตอำเภอหัวหินนะคะถึงสองพื้นที่ด้วยกันโดยข่าวแรกค่ะเป็นนักศึกษาจากภาคกสบปโปรแกรมการจัดการทั่วไปมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีได้มีการจัดโครงการสัมมนาในหัวข้อเรื่องใช้ชีวิตอย่างไรกับสังคมไทยในปัจจุบันโดยมีการบรรยายจากพันเอกนายแพทย์พงศักดิ์ตั้งคณาอาจารย์นักพูดชื่อดังค่ะ
เกิดกลับบ้านตีสามเฮ้ยพอสามีไม่กลับบ้านเลยผมดีจังเลยไม่กลับบ้านจะได้มีผัวใหม่ครับ เช้าขึ้นมาแค่คิดจะทำบุญตักบาตรคิดก็มีความสุขแล้วนะตอนที่เรากำลังตักบาตร
เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม เวลา เก้านาฬิกาที่ห้องบอลรูมหนึ่ง โรงแรมหัวหินแกรนด์แอนด์พลาซ่า นายมานะหงทอง ประธานนักศึกษาโปรแกรมการจัดการทั่วไป ห้อง ห้าศูนย์สามสี่ ขีดหนึ่งแปด ทับห้าสอง มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ศูนย์หัวหิน ประธานการจัดทำโครงการสัมมนาในหัวข้อ ใช้ชีวิตอย่างไรกับสังคมไทยในปัจจุบัน โดยมีการให้การต้อนรับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุจินดาอ่อนแก้ว ผู้อำนวยการหน่วยเรียนรู้หัวหิน สถาบันราชภัฏเพชรบุรี ศูนย์หัวหิน ประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติ โดยมีนายจิระพงษ์ไพบูลย์และคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองหัวหิน นายเกรียงไกรทวีการ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองพลับ พี่น้องประชาชนชาวอำเภอหัวหินและอำเภอใกล้เคียง รวมไปถึงนักศึกษา ได้เข้าร่วมรับฟังการสัมมนาในครั้งนี้เป็นจำนวนมากทั้งนี้ได้รับเกียรติจากพันเอกนายแพทย์พงศักดิ์ตั้งคณา อาจารย์นักพูดสอนลูกรักแม่ในรายการตีสิบเป็นผู้บรรยาย สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดสัมมนาเพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้และทำให้เกิดทักษะการชำนาญในการจัดฝึกการสัมมนา เพิ่มคุณค่าในความเป็นบัณฑิต และเพิ่มศักยภาพการเรียนรู้ให้สูงขึ้น เข้าใจการจัดสัมมนาเป็นการเพิ่มพูนความรู้ให้เกิดทักษะสำหรับพันเอกนายแพทย์พงศักดิ์ตั้งคณาผู้ให้การบรรยายในครั้งนี้ เป็นนักพูดที่มีชื่อเสียงสร้างความสนใจให้กับผู้เข้าร่วมในการสัมมนา กล่าวว่าในช่วงนี้สังคมไทยหลายคนอาจจะสับสน บางคนก็อาจจะเครียดในเรื่องของการทำงาน โดยเฉพาะเหตุการณ์บ้านเมือง ดังนั้นหากเราเข้าใจธรรมะจริงๆ เราศึกษาธรรมะ เอาธรรมะมาใช้ในการดำเนินชีวิต เราก็จะมีความสุขได้ ซึ่งการบรรยายนั้นสร้างความสนุกสนาน สร้างความผ่อนคลาย และยังสร้างความเข้าใจในสภาพของสังคมไทยที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ดังนั้นการนำหลักธรรมะในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง ให้รู้จักกับความพอดีจึงจำเป็นที่สุด อีกทั้งจะต้องสร้างความสมัครสมานสามัคคี มีน้ำใจในสังคมปัจจุบันที่จะทำให้สังคมของพวกเรากลับมาน่าอยู่เหมือนเดิม
ผมว่าสังคมไทยเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะสับสน หลายคนก็เครียดในเรื่องของการทำงานบ้างเหตุการณ์บ้านเมืองบ้าง จริงๆแล้วถ้าเผื่อเราเข้าใจธรรมะจริงๆเราศึกษาธรรมะจริงๆเอาธรรมะมันใช้ในการดำเนินชีวิตเนี่ยเราจะมีความสุขได้ครับ ข้างนอกอะไรจะเกิดขึ้นมันไม่สำคัญมันสำคัญว่าใจของเราเราคิดยังไง ถ้าใจเราคิดว่าทุกอย่างมันล้วนมันเป็นกรรมของแต่ละคนมันเป็นกรรมของประเทศทุกอย่างอะไรมันจะเกิดมันก็เกิดนะเราไม่ต้องไปทุกข์กับมันถ้าเบื่อเราคิดอย่างนี้ได้คิดตามหลักความเป็นจริงกล้าสู้ความจริงได้เนี่ยเราก็ไม่ทุกข์หรอก เนี่ยถามว่ามนุษย์เราเนี่ยณขณะนี้ที่เราเป็นทุกข์เพราะอะไรครับ ก็อยากได้อยากมีอยากเป็น นะอยากเสพนะแข่งกันได้เป็นโน่นอยากจะแข่งกันเป็นนี่เป็นไปเพื่ออะไร ถ้าเป็นไปเพื่อสร้างความทุกข์ให้กับตนเองต้องถามตัวเองว่าแล้วเราเป็นเพื่ออะไร แล้วมีเงินถามว่ามีเงินเยอะๆมีความสุขจริงไหมเราก็ดูสิว่าคนมีเงินเยอะๆแล้วมีความสุขจริงไหม บางคนก็มีความสุขบางคนก็ไม่มีความสุขเพราะเงินก็ไม่ใช่ปัจจัยหลักในการที่จะทำให้มนุษย์เรามีความสุขหรือไม่มีความสุขเนี่ยตำแหน่งหลายๆคนก็อยากจะใหญ่จะโตถามว่าคนใหญ่โตแล้วมีความสุขจริงไหม จริงๆมันก็ไม่จำเป็นเสมอไปนะคนใหญ่มากทุกข์มากก็มีนะแต่ทำไมมนุษย์ไม่เข้าใจตัวเองทำไมคิดที่อยากจะใหญ่แล้วถ้าเบื่อใหญ่แล้วเป็นทุกข์เอาไหม ถ้าอยากจะรวยรวยแล้วเป็นทุกข์เอาไหม มันต้องดูที่ตัวเองว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะตัวเองเราอยู่ตรงไหน ขนาดของตัวเองขนาดไหนจะตัดเสื้อเรายังต้องตัดดูตัวเราเองเลยวัดตัวเราเองแต่ทำไมดำเนินชีวิตทำไมเราดูแต่คนอื่นอยากเป็นเหมือนคนอื่น ถ้าบุญบารมีมันเท่านี้เราอยู่ขนาดนี้เราใช้ชีวิตของเราให้มันพอดีของเราขนาดนี้ นะเราก็มีความสุขได้ เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนี่ถือว่าสุดยอด นะของการให้ธรรมะระดับสูงมากถ้าใครเข้าใจที่แท้จริงว่าเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร ชีวิตมนุษย์ของเราจะไม่ทุกข์เลย และหลายคนก็จะเถียงว่าเอ๊ะไอ้ไอ้เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันคืออะไร ไอ้ความพอดีมันอยู่ตรงไหน เนี่ย ผมได้รับคำตอบองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้สอนผมมาว่า ฟ้าได้ประทานทุกสิ่งทุกอย่างให้กับมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้อย่างพอดีของเขาอยู่แล้ว ขึ้นกับว่าคนคนนั้นจะบริหารจัดการตัวเองให้พอดีได้มากน้อยขนาดไหน ถ้าใครบริหารจัดการตัวเองพอดีได้มากคนนั้นก็จะมีความสุขได้มาก เหมือนกับชาวนาเนี่ยถ้าชาวนารู้ตัวเองว่าเป็นอย่างไรดำเนินชีวิตให้พอดีก็ชาวนาคนนั้นชาวนาคนนั้นก็มีความสุขได้นะ คนขายของริมถนนรายได้ไม่กี่ตังค์เนี่ยแต่ถ้าเบื่อเขารู้จักความพอดีของเขาได้เนี่ยคนขายของริมถนนก็มีความสุขได้คนท่านนี้การดำเนินชีวิตที่มันมีความสุขก็คือให้รู้จักพออิ่มใจพอใจไปที่ไหนก็มีความสุขเป็นอะไรก็มีความสุขได้อะไรก็มีความสุขเพราะความสุขมันอยู่ที่เรามันไม่อยู่ที่คนอื่น